พี่น้องพัทธมิทท่านไหนนะคะที่กําลังนึกถึงบริษัทกําจัดปลวกนะคะวันนี้ร้านพัทธมิทเรามีมาแนะนํากันค่ะที่เขาบอกว่าเป็นการกําจัดปลวกสมุนไพรนะคะที่เป็นการกําจัดไม่ใช่การฆ่าปลวกที่สําคัญนะคะกำจัดเพียงแค่ครั้งเดียวนะคะจะไม่มีปลวกมารบกวนอีกนะคะตลอดชีวิตตลอดอายุของบ้านกันเลยทีเดียวแล้วถ้ากําจัดแล้วไม่หายเขายินดีคืนเงินอีกตั้งหากแหมการันตีขนาดนี้นะคะต้องมีอะไรดีแน่นอนเดี๋ยวยังไงนะคะเราเข้าไปพูดคุยกันข้างในเลยดีกว่าค่ะ คุณพี่พันธมิตรของเราท่านนี้แกทำธุรกิจหลายอย่างหนึ่งในนั้นก็คือบริษัทร,รับกําจัดปลวกด้วยสมุนไพรซึ่งถ้าอยากเห็นว่าได้ผลจริงหรือเปล่าแกท้าให้มาดูที่บริษัทกระดาษของญาติแกเลยค่ะเพราะถ้ามีปลวกจริงธุรกิจกระดาษคงเสียหายขาดทุนไปแล้วที่สำคัญราคาถูกมากๆที่นี่เขาคิดแค่5 0จากราคาในท้องตลาดค่ะกาจัดปลวกนี้เกิดจากขั้งแรกสุดบ้านเราจ้างบริษัทปลวกมา3บริษัทจ้างมา3บริษัท เราอยู่ที่สุงวิทย์ซอยหกสบสอปรากฏว่าไม่หายเข้ามาทุกเข้ามาทุกเดือนเดือนละสองครั้งแต่ไม่หายตัดสินใจไปเรียนมาเพื่อมาทําเองที่บ้านกับที่โรงงานโรงงานกระดาษทุกวันนี้ถ้าจะชมก็ได้นะครับายดูโรงงานโรงงานบปนพื้นที่เป็นสิบไร่มีมีกระดาษอยู่เป็นพันพันตันไม่ไม่มีปลวกไม่แต่ตัวเดียวใช้เวลาเรียนไม่นานนะประมาณเจดเดือนเอง เจ็ดเดือนเรียนที่ที่นี่หรอไม่ฮะเียนที่ต่างประเทศอ๋อไปเรียนที่ไปถึงแหล่งเลยไปถึงไหนสอนอะไรอย่างนี้ครับผมเพราะว่าจําเป็นมากเพราะเราไม่สามารถพึ่งบริษัทกำจัดปลวกได้อีกแล้วและอย่างนี้ของเราเนี่ยรับประกันเลยครั้งเดียวหายขาดครับไม่ต้องมาจ้างที่อื่นเพิ่มอีกไม่มีคือของเราเป็นศูนย์ภัยที่เป็นนาโนเทคโนโลยีเป็นนาโนไวของแท้คือถ้าเป็นของแท้จะต้อง มีหนังสือรับรองจากทางราชการต้องมีตาคุดมีอะไรรับรองไม่ใช่ว่าอยู่ๆพูดเราเองนะแล้วมันปลอดภัยกว่าหรืออะไรยังไงปลอดภัยเพราะว่าในในใบรับรองจะเขียนว่าไม่ไม่ใช่ยาฆ่าแมลงฉีดแล้วปลวกไม่ตายแต่หายหมดแล้วมันไปไหนคะมันไม่ได้ไปไหนแต่ว่าเกิดจากเวลาปลวกเนี่ยมันโดนส่วนัทยที่เป็นนาโนไว้นะครับมันจะทําให้ปลวกไม่สร้างเอนไซม์มาย่อยไม้ไม่ได้ฆ่าปลวกอปลวกมันก็ยังอยู่แต่มันไม่กินบ้านเรามันไม่มันหยุดกินไม้ พราะไม่ม, oh. ไม,มีไม่มีเอมซายที่จะมาย่อยไม้พอไม่มีไม้ไปป้อนให้หนางพญานางพญาเข้าใจผิดอื mm. ว่าไม้หมด <Ha. S 2> ก็เลยหยุดวางไข่ uh. พอหยุดวางไข่ปวกที่มีอยู่เป็นล้านๆ้านตัวก็ยังกินอาหารที่สะสมอยู่ในรัง <Ha. S 2> แต่ไม่มีตัวใหม่เกิดขึ้นอ mm hmm. แล้วก็ไปกดของแมลงคือแมลงทุกชนิดในโลกจะอายุสั้นมาก mm hmm. ปวกก็เหมือนกันปวกเป็นแมลงที่อายุสั้นมากดังนั้นปวกก็จะอยู่ไปอยู่ไปภายในยีิบเอ็ดวันก็ตายหมดแล้วนะ ไม่ต้องฆ่าตายหมดทั้งนี้ตั้งเป็นล้านล้านตัวตายเหมือนเลยแบบนี้นี่เองโอ้โหอธิบายไม่ได้ฆ่าอธิบายได้จำกัดโดยไม่ฆ่าสมมุติว่าเป็นโรงงานขนาดใหญ่เป็นโรงแรมหรือว่าเป็นหมู่บ้านจะสันทังหมู่บ้านต้องการนี่ไม่มีลวกแม่ตัวเดียวเชิญชมที่โรงงานเราได้โรงงานกระดาษบนพื้นที่เป็นสิบสิบไร่เลยที่สุดประกาศนะครับเชิญชมได้บางบริษัทให้สังเกตดูบางครั้งเขาเขียนว่า ยินดีรับประกันว่าจะมากําจัดให้ทุกเดือนก็แสดงว่าไม่หายถูกไหม <c oughs> บางบริษัทให้สังเกตดูบางครั้งเขาเขียนว่าใช้ย,ยาที่มีออยอรับรองว่าปลอดภัยค่ะ <c oughs> ต้องขอดูนะมีออยอเขียนว่าปลอดภัยจริงหรือเปล่า <c oughs> ออยจริงหรือเปล่าจริงๆแล้วส่วนใหญ่แล้วออยอเพียงเขียนว่าใบาเป็นใบอนุญาตให้ใช้วัสดุมีพิษร้ายแรงมากกว่าสมมติเป็นบ้านเดี่ยวธรรมดาราคาเริ่มต้นสักเท่าไหร่คะเอ่อถ้าเป็นพนมิรนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ร้อยหนึ่ง ร้อยบาทต่ออะไรคะต่อหลังครับร้อยบาทต่อหลังเดี๋ยวไปบ้านหนูก่อนเลยไม่ใช่ตรงราคาเริ่มต้นหมายถึงว่าถ้าเขายากจนหนูก็ยากจนช่วงนี้ไม่มีเงินเริ่มเลยร้อยบาทถ้ายากจนใจจรๆๆิงจริงแล้วไม่ใช่ร้อยบาทเราทําให้ฟรีนะถ้าเป็นถ้าเป็นใครที่ยากจนทําให้ฟรีล้วทาให้ยากจนละคะดูดีมีฐานะขึ้นมานิดเดียวส่วนใหญ่แล้วเราจะเอาราคาทองตลาดณวันนั้นลด5้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนั้นเลยสมมุติว่าเราคุณผู้ชมไปเอาป้ายโฆษณาที่หนึ่งมาเขาเขาคิดแปดพันบาทเราคิดสี่พันอ๋ออย่างนั้นเลยนะคะอ๋อคุณผู้ชมที่ไปหาเร็วแล้วถ้าว่าเขาสมมุติว่าถ้าเขาทําให้ฟรีเราเราก็ทําให้ฟรีแล้วพาไปเลี้ยงข้าวด้วยนี่วันนี้ต้องขอบคุณคุณโยเซฟนะคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะร้านพอนมีต้องลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวขอไปต่อก่อนนะคะร้อยหนึ่งนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ